จังหวัดไหนในไทยที่มีเรื่องผีเรื่องเล่าเรื่องราวสยองขวัญเยอะติดอันดับต้นๆของไทยนะคะไม่พ้นที่จะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะพอมีเรื่องไข้ป่าเรื่องการหลงทางก็เกิดการเสียชีวิตข้างในป่าคือง่ายๆอ่ะทุกคนตายโหงอ่ะเขาบอกว่าเขาเห็นเปรตค่ะ1ไม้หมอนเท่ากับ1ศพ สวัสดีค่ะพบกับรายการ Ghost Land แดนผีกับพิมพ์อีกแล้วนะคะรายการ Ghost Land แดนผีจะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องราวตำนานความเชื่อเรื่องลี้ลับต่างๆตามสถานที่นั้นๆนะคะเราจะเจอกันทุกวันศุกร์เว้นศุกร์ค่ะทุกคนสามารถคอมเมนต์คุยกับพิมพ์ได้นะใต้คลิปนี้ได้เลยแต่ฝากไว้เรื่องเดียวเลยค่ะอย่าหยาบคายนะคะสำหรับ EP นี้พิมพ์จะพาไปเที่ยวจังหวัดจังหวัดหนึ่งค่ะซึ่งจังหวัดจังหวัดนี้เขาบอกว่ามีเรื่องผีเยอะมากและถ้าถามว่าจังหวัดไหนในไทยที่มีเรื่องผีเรื่องเล่าเรื่องราวสยองขวัญเยอะติดอันดับต้นๆของไทยนะคะไม่พ้นที่จะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะสาเหตุมันคืออะไรมาเริ่มที่สาเหตุแรกเลยนะคะแรกๆเลยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ากาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่แล้วขนาดที่ใหญ่ค่ะใหญ่ขนาดไหนใหญ่เป็นอันดับที่3ในประเทศไทยเลยค่ะรองลงมาจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะมันก็ make sense เนาะทำให้เรารู้ว่าสถานที่มันใหญ่ยิ่งมีที่กว้างจำนวนผีจำนวนสิ่งลี้ลับก็ต้องเยอะนั่นเองค่ะกว้างขนาดไหนกว้างขนาดที่ว่ามีอุทยานแห่งชาติใหญ่ๆหลายอุทยานแห่งชาติเลยนะคะเช่นอุทยานแห่งชาติเขาแหลมอุทยานแห่งชาติเอราวัณค่ะแล้วก็ที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรู้จักแน่นอนก็คือทุ่งใหญ่นเรศวรนั่นเองค่ะยิ่งมีอุทยานแห่งชาติเยอะเนาะธรรมชาติป่าเขาเยอะไม่พอนะคะฝั่งตะวันตกยังติดกับเขตพม่าอีกด้วยค่ะป่าเขาประเทศไทยเราทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันไม่ได้แบบสวยงามทุ่งหญ้าทั่วไปเหมือนป่าสนป่าเขาเราเป็นป่าเขตร้อนชื้นนะคะซึ่งมีความดงดิบความลึกลับความน่ากลัวไอ้ความลึกลับความน่ากลัวของป่านี่แหละค่ะมันก็จะพ่วงมากับเรื่องราวลี้ลับแล้วก็เรื่องผีเรื่องสางคนที่เขาไปเดินป่าอย่างเงี้ยแน่นอนมีเรื่องไข้ป่าละหนึ่งหลงทางละหนึ่งพอมีเรื่องไข้ป่าเรื่องการหลงทางก็เกิดการเสียชีวิตข้างในป่าพิมมีเรื่องเล่าอีกเรื่องนึงค่ะที่เป็นเรื่องเล่าปากต่อปากของชาวบ้านมาเนาะก็มีชาวบ้านที่เข้าไปหาของในป่าเนื่องจากป่าอุดมสมบูรณ์พอชาวบ้านเข้าไปหาของในป่าเขาเจอสิ่งลี้ลับชนิดนึงค่ะจะเรียกชนิดก็ไม่ใช่ต้องเรียกว่าตนหนึ่งนั่นแหละเขาบอกว่าเขาเห็นเปรตค่ะอยู่ในป่าซึ่งท่าทางก็คือตัวสูง เสียงร้องหวีดน่ากลัวมาก ก็ทำให้กลุ่มชาวบ้านตกใจค่ะ วิ่งหนีออกจากป่า แล้วก็มาเล่าปากต่อปากกันค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะก็ได้มีการพิสูจน์ว่าเอ๊ะมีเปรตจริงหรือเปล่า แล้วว่ามันมีเนี่ยมันมีอยู่ตรงไหนส่วนไหนของป่าค่ะ ก็เกิดการพิสูจน์ขึ้นมาในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่จะขึ้นอยู่บริเวณพื้นที่จังหวัดนี้นะคะ เรียกว่าต้นหลาวชะโอนค่ะ และไอ้ลักษณะของต้นหลาวชะโอนเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นที่สูงค่ะ แล้วก็เวลามีลมพัดแรงๆอย่างเงี้ยเขาก็จะพัดไปพัดมา ก็เลยสรุปได้ว่าเปรตที่ชาวบ้านกลุ่มแรกเข้าไปหาของป่าเจอเนี่ยอาจจะมาจากต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นหลาวชะโอนก็ได้ เพราะว่ามีลักษณะสูงยาวคล้ายๆกัน ส่วนที่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเปรตค่ะที่ร้องหวีดไปหวีดมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามีเสียงลมพัดไปพัดมาเสียดสีกับต้นไม้ ก็ทำให้เกิดเสียงหวีดนั้นขึ้นมานั่นเองค่ะ มันยังไม่จบแค่นี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่มีการพิสูจน์เนาะแต่ว่าเราก็ยังฟันธงไม่ได้อยู่ดีค่ะทุกคนว่าเปรตมีจริงไหม เรื่องราวความลึกลับในป่ามีจริงๆหรือเปล่า มันไม่ได้ถูกการพิสูจน์ยืนยันขนาดนั้น และด้วยความที่กาญจนบุรีเป็นพื้นที่ที่มีป่าเยอะอย่างที่พิมพ์บอกใช่ไหม พื้นที่นี้ก็เลยติดอันดับ location ที่มีกองถ่ายหนังผีมาถ่ายหนังค่ะ เอาง่ายๆยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นชัดเลยก็คืออย่างเรื่องห้าแพร่งค่ะ ห้าแพร่งมีตอนชื่อตอนหลาวชะโอนเลยนะ ทำให้ทุกคนรู้เนาะว่าบรรยากาศมันสมจริงแล้วก็น่ากลัวขนาดไหนค่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าการที่เข้าไปถ่ายทำภาพยนตร์กันเนี่ยมีการแต่งผีจริงๆ มีการสวดบทเรียกเชิญสัมภเวสีมาจริงๆเนี่ยมันจะไปเป็นการปลุกผีจริงๆขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ และสาเหตุที่2ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะว่าทำไมถึงมีผีเยอะก็คือการเกิดสงครามนั่นเองค่ะ การเกิดสงครามนะคะไม่ได้มีครั้งเดียวแล้วจบไป แต่การเกิดสงครามเนี่ยมีมาหลายครั้งนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นในยุคกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ในยุคกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเปรียบว่ากาญจนบุรีเนี่ยเป็นหน้าด่านเลยค่ะทุกคน เวลาจะมีการยกทัพจับศึกเนี่ยก็ต้องผ่านพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ซึ่งเราจะได้ยินกันบ่อยๆมากๆเลยก็คือด่านเจดีย์3องค์ บริเวณนี้เป็นพื้นที่หน้าด่านนะคะ ที่ทัพหลายๆทัพเนี่ยต้องเดินผ่านค่ะ นอกจากบริเวณพื้นที่ด่านเจดีย์3องค์แล้ว พื้นที่แถบนั้นนะคะก็จะเป็นทุ่งลาดหญ้าท่าดินแดงแล้วก็เขาชนไก่ค่ะ พม่าเนี่ยไม่ใช่ว่ายกทัพมาแล้วไปถึงกรุงศรีอยุธยาเลยไม่ใช่นะคะ เขาต้องผ่านบ้านผ่านเมืองผ่านพื้นที่หลายๆที่แล้วก็ต้องมีการรบทัพจับศึกต่อสู้กันค่ะ ก็ต้องมีการเสียชีวิตของทหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งพม่าฝั่งไทยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะที่ทำให้เกิดเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณของทหารต่างๆนะคะ พอกรุงศรีอยุธยาเสร็จแล้วยังลามมาต่อที่สมัยรัตนโกสินทร์อีกค่ะ รัตนโกสินทร์สงครามครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ก็คือสงครามเก้าทัพนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ พระเจ้าประดุงต้องการขยายอำนาจค่ะ ก็เลยเดินทางจัดทัพมาทั้งหมด 5 ทิศค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะที่ต้องผ่านก็คือกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ แล้วจะบอกว่าการเดินทัพผ่านมาไม่ใช่แค่ผ่านนี้แล้วตำแหน่งด่านเจดีย์สามองค์ตำแหน่งทุ่งลาดหญ้าจะมีการเสียชีวิตแค่ตำแหน่งเดียวนะ มีพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่กองทัพต้องเดินผ่านด้วยเหมือนกันค่ะ พื้นที่ที่ว่านั้นนะคะก็คือหมู่บ้านดงรังและหมู่บ้านดอนกระเดื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองหมู่บ้านนี้นะคะอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีสองหมู่บ้านนี้ค่ะเขามีเขตติดกับพม่านั่นเอง พอมันติดกันเนี่ยก็ทำให้จำนวนทัพเนี่ยก็ต้องเดินผ่านเนาะพอมีการทัพเดินผ่านชาวบ้านก็ออกมาสู้รบกันอย่างกล้าหาญค่ะ พอเกิดการแพ้รบแพ้รบชนะไปแล้วมันก็มีการเผาวัดเผาบ้านเผาเรือนจนวอดวายหมดเลยค่ะ และเนี่ยก็เป็นสาเหตุเลยนะที่ทำให้กาญจนบุรีมีผีเยอะ ถ้าตายเฉยๆตายธรรมดาเนี่ยก็ไม่ค่อยเฮี้ยนเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยเขาถูกฆ่าตาย เขาถูกลบลาฆ่าฟันแล้วตาย คือง่ายๆอ่ะทุกคนตายโหงอ่ะ และอีกสงครามหนึ่งที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะคะ ก็คือสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจากที่ประเทศไทยได้ยอมจำนนต่อจักรวรรดิญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีการลงนามเป็นพันธมิตรในช่วงปีพ.ศ. 2484 ค่ะ และอนุญาตให้ญี่ปุ่นสร้างทัพในไทยได้ค่ะ ซึ่งทำให้ญี่ปุ่นเขาตัดสินใจสร้างเส้นทางรถไฟยุทธศาสตร์ที่มีปลายทางไปยังเมืองตันบูชายัตประเทศพม่านั่นเองค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ ได้ยกพลขึ้นบกเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 ค่ะ เพื่อที่จะสร้างทางรถไฟยาวนะคะ มีความยาวทั้งหมดถึง 415 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ทุกคนคิดดูสิคะว่ามีการเกณฑ์ไพร่พลต่างๆมาช่วยกันนะคะ แล้วไพร่พลที่เกณฑ์มาเนี่ยก็เป็นเชลยศึกค่ะ จากฝั่งสัมพันธมิตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮอลันดา อังกฤษ อเมริกา ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ค่ะ มีเกร็ดนิดนึงค่ะ นอกจาก เชลยศึกที่เป็นต่างประเทศแล้วนะ ก็ยังมีชาวเอเชียด้วยค่ะ ซึ่งก็มีการโฆษณากันแหละว่าถ้าสมมุติว่าคนเอเชียคนไทยมาช่วยสร้างเนี่ยก็จะได้เงินพิเศษ แต่มันก็ไม่ใช่อะค่ะ มันก็เป็นการหลอกลวงทั้งนั้น ซึ่งคนที่มาช่วยที่เป็นชาวเอเชีย ญี่ปุ่นเขาเรียกคนพวกนี้ว่าโรมูซานั่นเองค่ะและถ้าพูดถึงความโหดร้ายกับการเกณฑ์เชลยเข้ามาเนี่ย เขาไม่ใช่แค่ว่าเกณฑ์มาแล้วก็พูดว่าคุณทำสิ คุณทำนู่นนี่ ไม่ใช่นะคะ ทางรถไฟที่ว่าเนี่ยมีระยะเวลาจำกัดค่ะ ก็คือเขาต้องสร้างให้เสร็จภายใน 1 ปีนั่นเอง แล้วทุกคนคิดดูว่าใน 1 ปีกับพื้นที่ที่ยาวทั้งหมด 415 กิโลเมตรเนี่ย มันจะต้องเป็นงานที่หนักหน่วงขนาดไหนค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ถึงขั้นมีคำเรียกเลยค่ะว่า 1 ไม้หมอนเท่ากับ 1 ศพ รางรถไฟที่มีความยาวทั้งหมด 415 กิโลเมตร ต้องผ่านช่องเขาช่องเขาหนึ่งค่ะ เรียกว่าช่องเขาขาด แล้วที่บอกว่าช่องเขาขาดเนี่ยไม่ได้ว่าขาดมาเองอยู่แล้วนะคะ เกิดจากการที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยบังคับให้เชลยศึกต่างๆเนี่ยใช้ค้อนใช้สิ่วเพื่อสกัดเขา 1 ลูกอะค่ะทุกคนให้ขาดออกแบบเป็นช่องทางเพื่อให้รถไฟผ่านไปได้ ช่องเขาขาดช่องนี้นะคะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าช่องคอนชูค่ะ แต่สำหรับเชลยศึกแล้วก็คนเอเชียเองเนี่ยเขาเรียกว่าช่อง Hellfire Pass ค่ะ หรือว่าภาษาไทยแปลเป็นว่าช่องไฟนรกนั่นเองค่ะทำไมถึงแปลว่าช่องไฟนรก มีการบันทึกจากเชลยศึกนะคะ บันทึกไว้ว่าเวลาที่ตอนกลางคืนนะคะเขาก็ยังทำงานญี่ปุ่นก็ยังบังคับให้เชลยศึกทำงานอยู่นะ เสียงค้อนที่ตอกลงบนสิ่วที่อยู่ในภูเขาเนี่ยดังกึกก้อง ไฟที่จุดไฟไว้ให้มองเห็นในเวลากลางคืนเนี่ยมันมีแสงวูบวูบวาบวาบเหมือนไฟที่มาจากนรกนั่นเองค่ะ แต่ในปัจจุบันช่องเขาขาดที่พิมพ์เล่าถึงนะคะ ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ากลัว แต่ปัจจุบันนี้ช่องเขาขาดกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็สวยงามเป็นสถานที่เช็คอินที่หนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ หลังจากจบสงครามไปนะคะ รัฐบาลไทยก็ได้สร้างสุสาน2ที่ค่ะ เพื่อรำลึกถึงทหารต่างๆที่เสียชีวิตนะคะ ชื่อสุสานสัมพันธมิตรดอนรัก และสุสานทหารสัมพันธมิตรเขาปูนค่ะ ซึ่ง2สุสานนี้นะคะ ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกว่าป่าช้าอังกฤษนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ทหารญี่ปุ่นเขาสร้างไว้เพื่อคารวะดวงวิญญาณแล้วก็สดุดีผู้กล้าที่เสียชีวิตนะคะ ชื่อว่าอนุสรณ์ไทยานุสรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนแหละทุกคนมันมีเรื่องของสุสานก็ต้องมีเรื่องราวความลี้ลับ ก็มีเรื่องตัวอย่างเรื่องราวความลี้ลับจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ นั่นก็คือบางคนเขาก็บอกว่าญาติของทหารหรือญาติของผู้เสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่ไปถ่ายรูปไปเยี่ยมหลุมศพแล้วเขาถ่ายรูปเนี่ย ปกติเขาก็ถ่ายรูปปกติเนาะแต่พอเวลารูปที่ได้ออกมาค่ะ เขาจะเห็นว่าเอ๊ะมีเงาแปลกๆหรือว่ามีใครที่เขาไม่รู้จักไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเพิ่มมาอยู่ในรูปด้วย หรือบางทีก็ตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันเองเนี่ยค่ะอยู่ดีทุกคนก็จะได้ยินเสียงแว่วๆมาว่ามีคนพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้อะฟังไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้าง ซึ่งก็ยังพิสูจน์ไม่ได้อยู่ดีว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของใคร ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ Ghost Land ของเราทั้งทีอ่ะมีแถมอยู่แล้วค่ะ พิมพ์ก็มีเรื่องมาแถมให้ค่ะ สาเหตุที่คิดว่าเอ๊ะทำไมกาญจนบุรีผีเยอะผีเฮี้ยนเนี่ย พิมพ์ว่ามันมีอีก2อย่างนะที่เฮี้ยน สุสานโสเพณี สุสานโสเพณีก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันนะคะ มันก็เป็นสถานบันเทิงค่ะ มีผู้ชายมาเที่ยวเยอะแยะค่ะ แล้วก็เกิดเรื่องไม่ดีในนั้นค่ะ อย่างเช่น การทำร้ายร่างกายบ้างแหละ การกักขังผู้หญิงบ้าง หรือว่าบางคนก็ติดโรคแล้วก็เสียชีวิตนะคะ มันก็เลยทำให้ซบเซาแล้วก็ร้างในเวลาต่อมา มันก็เลยมีเรื่องเล่าค่ะ ใครที่ขับรถผ่านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อย่างเงี้ย แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นบางกลุ่มเข้าไปลองดีกันด้วยนะคะ ส่วนอีกที่หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ซึ่งคิดว่าถ้าใครที่ ชอบฟังเรื่องผีเนี่ยน่าจะเคยได้ยินก็คือบ้านผีมอญค่ะก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันต้นสายปลายเหตุมันมาจากอะไรนะคะก็คือจะเล่าก่อนว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของคนมีเงินแหละเนาะเป็นของสองสามีภรรยาค่ะรวยฐานะดีเลยวันดีคืนดีค่ะมีโจรบุกเข้ามาปล้นบ้านค่ะทำให้ฆ่าสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านเสียชีวิตค่ะแน่นอนมีการฆาตกรรมกันในบ้านก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องราวลี้ลับค่ะบางคนเขาก็บอกว่าวิญญาณของสองสามีภรรยาเนี่ยก็ยังอยู่ในบ้านนะคะเพื่อที่จะห่วงบ้านแหละทุกคนก็ปกปักรักษาดูแลสมบัติดูแลบ้านอยู่นั่นเองค่ะมีเรื่องเล่านะว่าพอถูกฆาตกรรมเป็นเรื่องราวอะไรไปแล้วเนี่ยบ้านก็ร้างถูกไหมคะพอบ้านร้างก็จะมีคนที่หวังรวยทางลัดแหละชาวบ้านเข้าไปขโมยของค่ะในบ้านหลังนั้นแต่ขโมยได้ไม่นานก็ต้องเอาของที่ตัวเองขโมยกลับมาคืนที่บ้านค่ะเพราะเขาบอกว่าวิญญาณของสองสามีภรรยาไปตามทวงคืนนั่นเองค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็ทำให้เราทราบถึงเหตุผลแล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมจังหวัดกาญจนบุรีถึงเป็นจังหวัดที่มีผีเยอะติดอันดับในประเทศนั่นเองค่ะก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ความหลอนไปพร้อมกันเลยนะคะและสำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับกาญจนบุรีเพิ่มเติมนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ได้หรือว่าเข้าไปรับฟังกันได้ที่ YouTube The Ghost Radio นะคะจากเรื่องหลอนเมืองกาญของคุณเบิร์ดเฟอร์บี้ ชุมทางไฟมรณะของคุณโน้ตเล่นพิเรน คืนหลอนเส้นทางผีของคุณวีวีซ่า แต่ยังค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะพิมพ์ขอฝากงานใหญ่ของ The Ghost ไว้หน่อยค่ะปีนี้นะคะเราจัด The Ghost Halloween 2 ค่ะจัดเต็มความหลอนในธีมป่าช้าแตกค่ะทุกคนเรามีบ้านทั้งหมด4หลังด้วยกันค่ะหลังแรกก็คือบ้านเลขที่13โรงเรียนร้าง ศูนย์อนามัยเก่า และสำนักงานหลอนค่ะ มาสัมผัสความหลอนกันได้นะคะวันที่ 25 ตุลาคมถึง 9 พฤศจิกายนค่ะที่ MCC Hall The Mall Life Store บางแคค่ะซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะคะที่ Ticket Melon ค่ะและสำหรับ EP หน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความหลอนเรื่องอะไรติดตามกันได้นะคะทุกวันศุกร์เว้นศุกร์กับ Ghost Land แดนผีค่ะ